five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your pace your success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อรอบ Pre-sale ได้แล้ววันนี้ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ทาง ไลน์ Official Account at Mission to the Moon ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ ผมเอาบทความที่ที่มาผู้เขียนเขาชื่อว่าคุณคริสตี้ซอซ่านะฮะ Common Lifestyle Habits that make my ADHD worse นะฮะคือคนนี้เขาเป็น ADHD นะฮะ ADHD โรคภาษาไทยก็คือโรคสมาธิสั้นใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นนะครับแล้วก็มีการทดลองหลายๆอย่างกับตัวเองนะฮะแล้วเขาค้นพบว่ามันมีของอยู่หกอย่างที่ถ้าเกิดว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเป็น อยู่ในความเสี่ยงแล้วกันนะฮะเกี่ยวเรื่องโรคสมาธิสั้นเนี่ยนะครับ เอ่อหกอย่างนี้จะทำให้มันแย่ลงนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารนะฮะ อาหารที่ที่มีนมเยอะนะครับกลูเตน อาหาร process และน้ำตาลนะฮะพวกนี้ trigger นะฮะ ADHD นี่คือผู้เขียนเขาบอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ สำคัญมาก นะครับแล้วก็คนจำนวนมากเนี่ยเป็น ADHD โดยไม่รู้นะฮะคือโรคพวกนี้บางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้ไป รับการวินิจฉัยเท่าไหร่นะครับ อันที่สองนะครับคือการดื่มคาเฟอีน มากเกินไปนะครับคาเฟอีนเนี่ยนะครับเมื่อดื่มเยอะเกินไปเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อยากจะ ทำงานให้ได้ดีใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อดื่มเยอะเกินไปเนี่ยนะฮะทำให้ ADHD เนี่ย แย่ลง นะฮะแย่ลงแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยหลายคนไม่รู้นะฮะคือตอนนี้หลังๆวันนี้ผมเนี่ยคุณหมอเนี่ยไม่ให้กินกาแฟละเพราะว่า บอกว่าเราไม่รู้อะแต่มันทำให้กาแฟเนี่ยมัน ต่อให้กินเช้าก็ตามนะฮะหรือบางทีกินเที่ยงเที่ยงสายๆบ่ายๆอะไรเงี้ยเนาะเราคิดไม่เป็นไรแต่ว่าปรากฏว่ามันเป็นเหมือนกันมันทำให้เรา หลับไม่ลึกนะครับอ่ากาแฟเนาะข้อต่อมาครับแน่นอนฮะ การใส่ใจเรื่องการนอนนะครับการนอนไม่ดีเนี่ยทำให้ ADHD แย่ลงมากๆนะครับการนอนที่ดี เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าสำคัญอันดับหนึ่ง นะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะสำหรับคนที่เป็น ADHD แหละนะฮะแต่ว่าทุกคนนะครับข้อต่อมาคือการเคลื่อนไหวตัวน้อยเกินไปนะฮะ อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของการออกกำลังกายแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าอันนี้คือไลฟ์สไตล์นะฮะคือบางคนบอกว่าเอ้ยถ้าเราไปยิมชั่วโมงนึงแล้วเราแบบนั่งแปะอยู่ที่โต๊ะทำงานทั้งวันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมจริงๆเป็นนะฮะ คือต่อให้เราไปยิมมาชั่วโมงนึงหรือว่าไปวิ่งมาแล้วตอนเช้าเนี่ยนะครับทั้งวันเราควรต้อง active อยู่ดีเพราะมันไม่ใช่ว่าแบบ ทำทีเดียวแล้วก็จบไปทั้งวันไม่ต้องขยับตัวแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าต่อให้คุณไปยิมทุกวันไป เล่นเวทหรือแม้กระทั่งไปวิ่งมาแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องขยับตัวเยอะอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอยู่ที่ทำงานอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีความพยายามนิดนึงเพราะว่าอย่างที่ทำงานเนี่ยนะฮะเทคนิคอันหนึ่งที่ที่หลายคนใช้ผมก็ใช้ก็คือว่าแทนที่คุณจะโทรหาใครนะถ้ามันมันอยู่ในวิสัยที่ทำได้เนี่ยนะครับเดินไปหาเขาดีกว่า นะครับเอ่อหนึ่งก็คือมันสื่อสารดีด้วยนะสื่อสารกันง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมครับเวลาเห็นหน้าเห็นตากันมันก็ดีกว่าโทรหรือว่าพิมพ์อยู่แล้วนะครับสองก็คือนั่นแหละฮะคุณได้เดินด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงนักเนี่ยนะครับถ้าบันไดมันสัก สามชั้นสองชั้นอะไรเนี่ยนะฮะถ้าเราเดินขึ้นลงบันไดหมายถึงว่าระหว่างที่เราอยู่ในออฟฟิศเนี่ยนะครับเดินเอาดีกว่านะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการมี stimulant หรือว่าตัวกระตุ้นที่มากเกินไปนะครับตัวกระตุ้นในยุคปัจจุบันที่เยอะเป็นอันดับหนึ่งก็คือ digital device ทุกอันนะฮะมือถือคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะทำให้อาการของ ADHD แย่ลงได้นะครับ แต่เอาจริงๆเขาบอกว่าแค่ทีวีก็ทีวีเยอะไปก็ไม่ดีแล้วนะครับนะและก็เกมด้วยนะอันนี้ต้องรวมเกมด้วยนะครับข้อสุดท้ายครับคือ ความเครียดที่มากเกินไปจริงๆ ADHD เนี่ยเป็นมันเป็นอาการของ executive dysfunction นะคือมันมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเครียดในสมองโดยตรงดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราเครียดจากอะไรก็ตามมากเกินไปเนี่ยนะฮะต้องหาวิธีการคลายเครียดให้เป็น นะครับบางคนเนี่ยเครียดแล้วเดินแล้วหายอะไรเงี้ยนะฮะคือคือต้องทำอะไรอย่างนั้นให้ได้แล้วก็จะต้องระดับรักษาระดับความเครียดไม่ให้เยอะจนเกินไปนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับมีเสื้อคอลเลกชันใหม่ของ Mission to the Moon มาให้ดูกันนะครับเป็นลายมาสคอตของเราเองก็คือน้องสมมูลนะฮะเป็นเสื้อ oversize นะครับ ผ้า cotton นะครับ interlock สองร้อยยี่สิบ กรัมผ้านิ่มมากๆใส่สบายนะครับผลิตมาจำนวนจำกัดใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที